สวัสดีเด้อพี่น้อง สุขุสุขคนลุงป้าอาอานาบ้าวนาสาว ผู้ติดตาม สุดเล่าประตูไส้โอ้มือเศร้านี่เก่งเด้อเล่าประตูไส้พี่น้องเอ้ยเขาหมดสุดเล่าสุดหลอบเลย เต็มเต็มเลยเนาะหาหลุดพี่น้อง คัก ดีใจน้ำพี่น้องผู้ติดตามเนาะ มีแค่เอกก็ตอบให้อยู่พี่น้อง มือเศร้านี่ เก่งหมดสุดรายการเนาะ ดีใจน้ำพี่น้อง เขาทุกเล่าเลยพี่น้องนะเขาทุกหลุด หลุดเล่าได้ก็ได้เล่านั่นนะพี่น้องเนาะ ในคาปลาทูคาหมูคาไก่หลายเยอะคาไปตลาดให้เด็ก ลูกเต่าไปลงลำลงเลียนผลแล้วนะพี่น้องเนาะคาขนมข้าวต้ม ลูกหลานดีใจนำดีใจนำ มื้อนี้ค่ะ จัดต้องวันละพี่น้อง มื้ออื่นเช้าเอาอีกพี่น้อง มีแตกความแล้วบัดนี้เริ่มดีแล้ว เริ่มดีแล้วของสุด เพราะว่าสุดได้ก็เริ่มดีสุดๆสุดๆมาอยู่ มีแต่สุดโจรบ่ดีมื้อเช้านี่สุดโจรหลุด สุดอื่นดีหมดสุดโจรกับมื้อนี้มื้อเช้ากับเขานำดอกพี่น้อง ตามกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเขามาแล้วก็ อย่าลืมบอก หมู่พวกกันเด้อผู้ใดเขามาติดตามก็บอกกันผู้ใดหา รวยรายวันกัน หารายได้รายวันเป็นโอทีไปเนาะพี่น้องเนาะก็บอกกันต่อกันไปเด้อพี่น้องได้อเอาบาทนี้ไปเบิ้ง เล่าประตูใส่ต่อเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องบัดนี้ผู้ติดตาม ลาวประตูชัยยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มื้อเช้านี่เก่งคักพี่น้องลาวประตูชัย เขาหมดทุกลาวเลยพี่น้องเต็มเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ตัวใดได้ได้หกลูดบ่แม่นบ่พี่น้อง มีสี่ ได้หาลูดได้หาลูดพี่น้องได้หาลูด มีนี่เคอีมาสอง เคอีหนึ่งบ่มามาสองนี่เคอี ลาวประตูชัย สี่ลาวเขาหาลูดเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้ก็ สิได้ไปเบิ่ง ของวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเนาะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งวันที่ยี่สิบก่อนพี่น้อง ลาวประตูชัยวันที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบ แปด คู่วิ่งกระเด็นเจ็ดของเราประตูชัยล่องหกเขาหกพี่น้องเขาตัวสำรอง ได้สี่หกหลุด ลาวสันติภาพเด่นเจ็ดล่องหา เขาหาได้สองหาหลุด ได้ตัวสำรองเนาะ กับคู่วิ่งกับคู่เก่งนั่นล่ะผู้มักส่วนตัวเสือดอกพี่น้องหลุดเครื่องคู่นั่นล่ะ ประชาชนลาว เด่นหกล่องแปด เข้าแปดพี่น้องเข้าแปดรูดเด็กแปดศูนย์ ลาวเอกตา เด่นหก ล่องหาเข้าหกสองสองอย่างเลยเนาะพี่น้องสองเด้งเลย เข้าหกสี่หลุดศูนย์หกหลุด นิเคอิ คู่วิ่งเด่นเก่าล่องเก็ตเข้าเก็ตพี่น้องเด็กเก็ตสองหกเก็ต นิเคอิเศร้าหลุดไปพี่น้องเอาบานนี้มาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบเอ็ดเลยพี่น้องบ่บอกหลายยาห่างเงินเสา จัดเต็มอีกเนาะพี่น้องเนาะเขาคักๆแล้วเดินดีแล้วเด้พี่น้อง เริ่ม ไปในทางที่ดีแล้วเป็นไปในทางที่ดีในทาง ร่ำรวยแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วประตูไส้จับคู วันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบแปด จับคู่ ศูนย์ตัวไหนสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สี่สาม เก้าหนึ่ง วิ่ง เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งวิ่ง วิ่งเก้าหนึ่ง กลมเก้าหนึ่ง ล่องสี่สาม ล่องศูนย์หนึ่ง คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องเก้า เล่า สันติภาพ สันติภาพ จับคู่ สันติภาพจับคู่ สามเจ็ด หกสาม หกสาม สี่หก วิ่ง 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 หกสามวิ่ง หกสามวิ่ง กลมหกสาม ล่องสามเจ็ดล่องสี่หก คู่วิ่งเด่นหก ล่องสาม ประชาชนลาว ชา ชน ลาว ประชาชนลาวจับคู่ สี่ห้า ห้าสอง สามหนึ่ง วิ่ง วิ่ง ห้าสอง วิ่งหาสอง วิ่งหาสองกลมหาสอง ล่องสี่ห้า ล่องสามหนึ่ง คู่วิ่งเด่นหา ล่องสอง ลาวเอกตา ลาวเอก ตา จับคู่ สี่ห้า สี่ห้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด สี่หนึ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด กลมเก้าเจ็ด ล่องสี่ห้าล่องสี่หนึ่ง คู่วิ่งเด่นเก่า ล่องเจ็ด นิเคอิ นิเคอิ วี ไอ พี จับคู่ เก้าศูนย์ สองเก้า สองเก้า สี่ห้า วิ่ง สองเก้า สองเก้าวิ่ง กลมสองเก้า ล่องเก้าศูนย์ ล่องสี่ห้า คู่วิ่งเด่นเก้า ล่องสอง นิเคอิ เศร้า นิเคอิเศร้า ห้า ห้า หนึ่งแปด ห้าเก้า ห้าสอง วิ่ง ห้าสอง ห้าสองวิ่ง กลมห้าสอง ล่องห้าเก้าล่องหนึ่งแปด คู่วิ่ง เด่นห้า ล่องสอง แคปหน้าจอพี่น้องไปเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกัน ลาวประตูชัยวันที่ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ศูนย์หนึ่ง สี่ สามเก้าหนึ่งวิ่งเก้าหนึ่งกลมเก้าหนึ่ง ล่อง ศูนย์หนึ่งล่องสี่สามคู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องเก้า ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ จับคู่เกตสามหกสาม สามเกตหกสาม สี่หกวิ่งหกสามกลมหกสามล่องสามเกตล่องสี่หก คู่วิ่งเด่นหกล่องสาม ภาษาชนเล่าสี่ห้าห้าสอง สามหนึ่ง วิ่งหาสองกลมหาสองล่องสี่หาล่องสามหนึ่งคู่วิ่งเด่นหาล่องสอง ลาวเอกตาสี่หา เก้าเกต สี่หนึ่ง วิ่งเก้าเกตกลมเก้าเกตล่องสี่หาล่องสี่หนึ่ง คู่วิ่งเด่นเก้าล่องเกต นิเค วี ไอ พี เก้าศูนย์สองเก้า สี่ห้าวิ่งสองเก้ากลมสองเก้าล่องเก้าศูนย์ล่องสี่ห้า คู่วิ่งเด่นเก้าล่องศูนย์เด่นเก้าล่องสอง นี่เคเศร้า หนึ่งแปดห้าเก้าห้าสองวิ่งหาสองกลมหาสอง ล่องหนึ่งแปดล่องหาเก้าคู่วิ่งเด่นหาล่องสองพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้แห้งแห้งแห้งรวยๆกันเด้อพี่น้องเด้อแห้งปังปังกัน เงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันอีกทีหนึ่งวันที่ยี่สิบสองพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี